ไปฮะ
สวัสดีครับผมผู้เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินปรยองนะครับพี่ชื่ออะไรครับผม
จะได้แขนเข้า มังกรครับมังกรฟิตพลังบวกครับช่อง TikTok เหมือนกัน
อ่า อ่าพี่มังกรอะไรมังกรฟิตพลังบวกนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยเดี๋ยวพี่มังกรเนี่ยดูหุ่นอย่างโหดเลยนะวันนี้จากเปลี่ยนจากสายปั้นหุ่นจะมาเป็นสายฝึกท่ายากหน่อยวันนี้จะมาปูพื้นฐานให้พี่มังกรหน่อยจริงๆเมื่อกี้แนะนำกันไปสองท่าแล้วแล้วพอดีเราลืมเราลืม
คาริคาริ อึดอัดฮะ เราก็เลย test ความแกร่ง
ต้องเราเลยต้องมาสาธิต
test ความแกร่งของตัวเอง สักนิดนึง
เราเลยต้องมาสาธิตใหม่โอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้พี่มังกรดูอีกรอบก่อนเดี๋ยวผมขอโชว์สองท่าเลยเดี๋ยวพี่มังกรสาธิตให้ดูอีกสักอย่างละห้าทีพอไม่ต้องสิบอย่าอย่าสิบเลยพี่เดี๋ยวไม่ไหวกัน
จัดนะ
ท่าแรกนะครับเป็นท่าดึงดึงขนาดแบบนี้
เล่นมาเยอะ
เมื่อกี้พี่มังกรลองฝึกดูแล้วอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วก็ท่าที่สองท่านั่งดึงหลังนะนั่งดึงหลังตรงๆแบบนี้
แบบ
ขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลย
ต้องต้อง
เนี่ย
ใช่
สองท่ามาเดี๋ยวให้พี่มังกรมาสาธิตผมช่วยคุมท่าเลยครับ
ล็อกนี่วะ
อ่ะเอาเอาท่าขนาดพื้นก่อนเราเกณฑ์ท่าก่อนแขนตรงแขนตรง ตรงอ่าแขนโอกพัดสะบักหลังมา ถูกต้องอ่าดึงขึ้นไป ดึงอีกนี่ตรงนี้ให้ตรงนี้โดนบาร์ให้ได้ ตรงนี้โดนบาร์ให้ได้ นั่นแหละ ล็อกข้อแบบที่ผมบอก จับล็อกข้อแบบเออ มาแล้ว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 
ห้าที
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เบรก เดี๋ยวท่าหลังตรงเดี๋ยวให้พี่มังกรสาธิตท่าหลังตรงอีกท่าพักก่อน
หลังตรงเมื่อกี้นะท่านั่ง
พักก่อนใช่ครับใช่ใช่
อีกห้าที
ท่านี้ครับ
นี่นะคือนั่งนั่งครับ
นั่งหลังตรง
อ๋อตัวนี้อ๋อ
อ่าใช่ถูกต้องอันนี้นั่งหลังนั่งหลังตรงเมื่อกี้ท่านอนขนาน
ครับครับ
อ่าช่วยจับ พุงสูงขึ้น พุงขึ้นไป พุงขึ้น
ยังใช้ขาช่วยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ต้องนั่นแหละพี่ต้องใช้ขา
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ใช้นี่เรียบร้อยเกมเลยพอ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 
ก็คือ โอ้ อารมณ์คือนี่เส้นสองเลย
เพราะมันลงข้างล่างเยอะด้วยเมื่อกี้
ฝ่าจะโดนไหมจริงๆอ่ะฝ่ามันจะโดนหลังเนี่ยอกอกเราต้องอยู่ระดับนี้มันถึงจะบีบโดนหลังอ่ะ แขนยังทำงานอยู่
เราเล่นเราเรียกว่าบวก
โอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นท่า dip นะครับเป็น dip แบบ street น่าจะเคยได้ยินแล้ว dip แบบกลางสะบัด เดี๋ยววันนี้นะครับ
ลองดูสิ
อ่าคุณมังกรจะได้ฝึกเลยตรงนี้ก่อนเราไม่เน้นลง เนี่ยให้เราเริ่มเน้นไปที่การกางสะบัดแบบนี้
อืม
เนี่ยอย่างนี้ดูแล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็งอแขน
ลงไม่ต้องลึกใช่ไหม
ไม่ต้องลึกแต่แต่ต้องกางสะบัดให้สุด
ครับ
สำคัญตรงกลางสะบัด เดี๋ยวลองดูสักสามสี่ครั้งเลยนะหนักนะทำเรื่อยไป
หนักนะแขนไปหมดแล้วเนี่ย ร้าวลาน
เน้นกลางสะบัดก่อนโฟกัสที่การสะบัดยังพับกันอยู่อ่าเนี่ย เน้นคลายที่ตรงนี้ อ่ะงอแขนดู ดันขึ้นปึ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ้งไม่ต้องลงลึกไม่ต้องลงลึกปึ้ง คราวนี้โฟกัสเอา เหลี่ยมโฟกัสกล้ามเนื้อ โอเคพอก่อน
ก็ดูคนที่แย่เลย
พอก่อนมานี่ พี่พี่ตัวตรงมา
เออ
เดี๋ยวผมสอนที่กลาง อันนี้คือพับนะทำตรงข้ามกับพับ
อ๋อนี่อ่ะ
อ่า
อ๋อ
อีกอีกเอาให้สุดดิ เนี่ยที่ตรงกลางให้สุดกว่านั้น
กลางสลับหลัง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นอีกสักทีไหม
Yes!
เอาสักสองสามที
เองไว้เหรอ
ลองดูลองดูเอาให้เป็นเอาให้เป็น อ่าดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเน้นไปที่กลางอย่างเดียวอย่าไปเน้นลงลึก เราไม่ได้ dip เอาหน้าอก ถ้าพี่จะเอา dip เอาหน้าอกพี่ก็ฝึก dip ปกติเหมือนที่พี่ฝึกเลยแต่ถ้าฝึก dip กลางสะบัดให้เน้นที่กลางสะบัดเยอะกลางอีก กลางอีก เออถ้ากลางน้อยกว่านี้จะยกตัวไม่ขึ้นเลย โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
ดิฟเนี่ย
ความเคยชิน
ดิฟเนี่ยโหดนะ โหดเลย
แต่ละพื้นฐาน
แล้วก่อนผมไม่ได้โฟกัส มันจะไปที่หน้าอก
มันโฟกัสคนละแบบใช่มันคนละอย่างกันมันไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่าผมแข็งแรงกว่าเลยคือมันมันฝึกปูพื้นฐานมันคนละแบบ
Yes!
ของพี่เน้นไปที่กล้ามเนื้อดูก็รู้แล้ว
นี่มันจะได้มาทางนี้
อืม
Wow.
มาตรงกันข้ามมันเลย
นี่โดนสะบัดเลยรู้สึกเลย
เมื่อก่อนเราแอนอกนะเวลาจะเออ
นี่ เดี๋ยวต่อไปอ่าเป็นท่าฝึกหน้าท้องเอาแค่เข่าแตะอกแค่นี้พอแล้วแต่พี่สังเกตดูตัวนะตัวผมไม่อยู่อย่างนี้นะ
ครับ
อย่างนี้ผิดเพราะเราจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อช่วงด้านบนในการคุมแกนลำตัว
ต้องตรงตรง เอียงนะ
ต้องแอนแอนไปด้านหลังหน่อยมันจะใช้กล้ามเนื้อช่วงด้านบนเยอะขึ้น
แอนนิดนึง พี่โก้พี่โก้พอแล้วนะ
แต่พี่ พี่โก้สาธิตเลยเหรอ
ได้ได้ครับ
พี่โก้สาธิตอะไรให้พี่โก้สาธิตพี่ก่อน
เออเอาติดพี่ก่อน
เอาซิละเอาซิพลังบวก
เอาติดเลย
โอ้โหอาทิตย์เลย
เฮ้ยเอาซิไปเลยพี่โอ้โหนั่งดูพวกผมตั้งนาน หนึ่ง
Wow.
เอาแปดทีพอแล้ว
สาม สี่หกพอแล้วแล้วค้างสิบ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบนะสูงสูงนี่ตอนเกงค้างอ่ะสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆให้รอ
ฮะ ต้องขึ้นด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ของเราท่านี้
ทิ้งค้าง
ของเราท่านี้ ถ้าเราจะเก่งค้างก็เก่งค้างท่านี้แหละ
อ๋อ
Yes! ต้องรีบเหมือนเดิมครับเหมือนกันเลย
พอดี ตัวนี้นะเหมือน
ใช่
เคยทำกับของคลิปบินอยู่แล้ว
ดีท่าให้
ไปแล้ว
สลับก่อนสลับก่อนหนึ่งนั่นแหละเน้นไปที่เข่าสูงสอง
นะครับ
สาม เออ นั่นแหละ สี่ อีกที อ่าทีนี้เก่งค้างไปเก่งค้างสูงสูงสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าข้างนู้นอีกห้าข้างนี้ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค โอเคโอเคพอพอท้องข้างพอ
โอ้
ท้องข้างก็บิด
ทางมันตีแค่ยัง
ท้องข้างก็บิดเนี้ยขาสังเกตดูขาขาผมอยู่ข้างหน้าตลอดเลย
ขาล่างมันไม่ไปเลย
บิดบิดเวลาบิดต้องบิดให้ถึงท้องข้างนี่นะ
ให้ ให้นิดนะ
อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่แค่ยกอย่างเดียว สลับเหมือนเดิมเลยห้าทีพอห้าทีเสร็จเพราะว่าเก่งค้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
Wow.
พี่โก้กี่กิโล
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าสิบแปด หกสิบ
กินกินเท่าไหร่
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ไม่ได้นับแคลใช่ไหม
ไม่ค่อยนับแคล
แต่ถ้าได้ยินดีอะก็ดูหุ่นก็รู้
Wow.
แต่ว่าถ้าถ้าฝึกแบบผมมันจะดีหน่อย
หวานมันทอดพออะไรไม่ต้องกินน้อยหน่อยแล้วเนี่ย มันมันจะไปตี
Yes!
มันเป็นไม่ได้
หนีดันข้างนะ
ใช่ครับ
ที่ต้องแอนนะ
บิดบิดเอวเดี๋ยวผมบอก นี่พี่ต้องเน้นบิดแบบฝั่งนี้มันถึงจะลดข้างตัวนะเห็นไหม
นะฮะ
บิดบิด Yes! เยอะบิดที่ลดข้างตัวเลย บิด บิดที่ลดข้างตัว
แคบไปวะ
เก่งค้างก็ได้เก่งค้างนับข้างละห้าไปเลย
Wow.
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยพี่ถอดเสื้อดิถอดเสื้อดิ เป็นปั้นเลยอ่ะ บวมเป็นปั้นจริงป่ะพี่ถอดถอดถอดนะ
ปั้นตะคิวปะเนี่ย
ถอดนะเอาแต่อยากอยากดูหุ่นนี่เหรอบิดแบบเมื่อกี้แหละบิดแบบเมื่อกี้แหละ นี่เป็นไง
โอ้โห พี่แพ็คโคตรโหดอ่ะ
อันนี้มีแรงความแข็งแรงยังน้อยอยู่
อืม
แต่แรงนี่มาแบบเต็มมาดูว่ายกก็รู้เลยนะ
เช้าทำไปแล้ว
ลองจำไว้แล้วใช่ไหมนะ
เช้าไม่ทำไปกินกิน
อ๋อดูหน้าท้องพอแล้ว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 เดี๋ยวไป
เลย
ช่องอะไรนะพี่ช่องอะไรนะมังกรฟิต
เอาที่เดี๋ยวเราเราให้เล่นดีกว่าวิดพื้นนี่พี่พี่ดูเน้นไปที่การการสะบัดแล้วก็เกร็งท้อง
Wow.
เวลาวิดเราต้องเกร็งท้องไง พี่ลองสังเกตดูเหลี่ยมช่วงตัวผมจะนิ่งเลย
Yes!
และสะบัดผมก็จะถูกกลางอยู่ตลอดเลย
นี่ยังไม่ขึ้น
ไม่ต้องไม่ต้องลงลึกนะเน้นไปที่การสะบัดและเกร็งท้องพอ
Yes!
มันคือการฝึกแบบ street พี่
นี่นะ
ขยับขาข้างหลัง โน้มหน้า
แขนนะ
อ่ะ นี่แหละ โน้มหน้าหน่อยโน้มหน้าโน้มหน้าอย่าขยับขาอย่าขยับขาโน้มหน้าอย่างเดียวเออนั่นแหละไป ปึ้งกลางสะบัดเยอะปึ้งเออไม่ได้โฟกัสหน้าอก โน้มหน้าเวลาวิดโน้มหน้าขึ้นหน่อย
โอ้โห
โอเคเท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
ปีกหลัง
เก่งท้องเยอะเก่งท้องเยอะ ตูดมันยังโด่งอยู่ ช่วงช่วงก้นมันยังโด่ง
เนี่ย
แล้วจะแอนหน้าอกมันติดแอน
อืม
โอ้
หน้าอก
จะโดนอยู่นะ
ก็
โดนโดนเมื่อกี้สะบัด
เป็นทั้งหมดนะครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องมาแล้ว ตัวเองที่บ้านเลยแล้ว
ตัวเองขึ้นป่ะ
ไงก็พัก
โอเคได้เลยนะเป็น
มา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 เจอกันครับ
เป็นอ่าเขาเรียกว่ารูปแบบการฝึกใหม่ๆแล้วกันรูปแบบการฝึกใหม่ๆสาย street นะถ้าเป็นสายโฟกัสกล้ามเนื้อก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่า
หรือไม่ก็คาริสนะ
อ่าขา
เหมือนกันนะคาริสก็มี
อันเดียวกันอ่า street workout กับ calisthenics คือสิ่งเดียวกันครับเพียงแต่ว่ามันแค่เรียกกันต่างชื่อเฉยๆอ่า โอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็